เดี๋ยวถ่ายนี่ไว้เป็นช่วง
Sorry จิกยี่ห้าโดนอะไรไม่รู้ครับ แข็งปัง
แล้วก็เงียบเลย
ๆตัวกินมั่งก็
ขึ้นมาลูก
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้วพี่ ค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิด
นั่นเลยปลาที่ในที่ในของนู้นเขาก็ ปลาใต้
โอ้โห
ใต้ไปกินก็ใต้ เจ๊ข้างเลย
อ๋อไปกินนี่ที่อ้วดิ่ง
ป้าป้าวิ่งกันนะปลาป้าวิ่งกันกลัวกลัวกลัวได้มันเหรอ เจ็บได้ไปดูจับปึ๊กเจ๊ข้างเลย
ถ้าเพิ่งไปม้วนที่นิ้วไม่ขาดไปกัน
ทำได้ก็ถีไปตกเรือเลย
ดีนิ้วไม่ขาดไปด้วย
โอ้ยกดอีกแล้ว กดอีกแล้ว โอ้ โอ้ ขึ้นมาลูก ดื้อจัง
ได้เรามีเวลาให้ให้เยอะ
มาตาเดี๋ยวพาไปเที่ยว บ้านดอน
มาลูก
พาไปเที่ยว
อือหือ อือหือ
เข้ามาเลย นะวันนี้นะมากันนะ
น้อยหาย พี่บึ้มมา
อื้อหือ ไม่หยุดไป กระชอกออกเป็นจังหวะจังหวะอยู่
อยู่ที่จะหมดก่อนกัน ปลาใหญ่
อือหือ อือหือ เฮ้ยไม่หมด
ปลาม้าเอ้ยปลาจวน จวนจวน สวย
นิ่งอีกแล้ว มันขึ้นมาตั้งเยอะแล้วนะ มันก็ยังไม่ยอม ขึ้นมาลูก
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
พี่เป๋งไปทางนู้นวะพี่
มาไหมพายเรือไหม
เขียนได้ยัง
ก้มไหม
โซลี่ยี่สิบห้าโดนอะไรไม่รู้ครับ แข็งปัง โอ้ไปอีก โอ้
ไปเรื่อย
โอ้
นัวมุดท้ายมุดท้ายเรือได้ไหม
ฟังฟังนะพี่
ถอยไหมถอยไหม
ยังยังยังพี่มันที่กดกดอยู่
อ๋อออกแล้ว ล่องท้องเรือ
เดี๋ยวก็มา นั่นนะมาแล้วมาแล้ว
วินวินวินที่ไหนนี่นะ
เห็นแล้วพี่ขาวๆแล้วพี่ไม่รู้อะไร
วินวินครับวินร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
วินร้อยเปอร์เซ็นต์
บ้า ว่าแล้วลูกพี่บอกปลาเบนครับ
บินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้ย โอ้ย
ใจเย็น
เห็นแล้วครับเมื่อกี้เห็นแล้ว
ไอ้บินข้ามไปเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความข้าวมันเลย
ไอ้จับก้าวเลย
อุ้ยเห็นความขาวแล้ว
หนักหน่วง
เรียกเรียกต่อเมียเต้นกับเป็ดมันนะ
ได้เหรอ
ได้จำได้เป็ดป่าเป็นจำได้
เดี๋ยวพวกมันตามมัน
นั่นแหละมันตั้งไว้
กินกินกันวีเอแล้วยุ่งเลย สามีมัน
ผมเชิญผู้ปกครองมันเอาปูมาเลย
เดี๋ยวไปตั้ง
ผมเจอคือเปียวมุวันนี้
นั่นขึ้นขึ้น
เบนครับ ลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังยังไม่โดน โดนของแปลกเขาแล้วครับผม
วันนั้นจิ๊กไอ้อันเตยแล้วอันนี้คลุกอีกทีนึงนะ
ตั้งแต่อัดมา ไอตัวนี้หนักสุดครับ ปลาเบนครับ ว่าทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่อีกนิดนึงอีกนิด
ระวังขาด้วยนะ
อีกนิดนึงพี่อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึงพี่ อีกนิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไหลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ระวังขาระวังขา
โอ้ไปเท้า โอ้ยได้ได้ที่นั่งว่ะ
ครับครับ
ขันโอนไม่ข้ามกันหน่อย
เหนื่อยเลยครับโอ้ย
ขันขันโอนกันหน่อยนี่
ครับ การร้านพี่ภูมิ
นั่นนี่นี่ขันขัน เฮ้ยไม่เคยใช้ที่นี่ใช้คนเละที่เนี่ย นี่ใช้คนเละเลย
อ๋อ
อืม
เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะ อยู่ไปอีกแล้วพี่เจียขอหลุดครับ
นี่
ย่า
อย่ากินจับมุก
เดี๋ยวเตียงเตียงใส่
ให้มันหมดก่อนครับมันไม่ยอมแล้ว
ปลามาช่วยตะขอแกงออกจาก
ตอนนี้คนก็จะหมดก็
คนหมดเหรอ
เอ้ย
คนนั่งไงดีอ่ะ
โอ้เออเลยขึ้นถึงนาน เราจะพังได้จะพัง ผมก็ตัวนั้นสามสิบแปดโลจะพังติดลุดพอดีเลย จะพังติด
เรือเป็นเรือ
จะโดนไปเร็วนะตั้งตั้งแต่เจ็ดโมงได้สิบโมงอ่ะ
โอ้ปากพี่ปุ๊
ตั้งแต่เจ็ดโมงได้สิบโมง
ไอ้กาบินนี่นะ บินเป็นบินเลยอ่ะ
บิดนั่งนี่เป็นแบบนี้เห็น ไอ้ยามัดตาเลยเขา
ก็ก็ทำเองก็ผิดยินนี่
ผม ไอ้ดามเนียนผมไม่รู้ว่ามันเป็นกันโต้ แต่รู้กันโต้ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ทำนี่ไม่โตทำมา
เดี๋ยว
มันไปวะ
เดี๋ยวมีมีเริ่มทำไม้ตะกัน
แทนที่มันจะขึ้นพี่มันฮึดแล้ว
มันเจ็บแล้ว
มันฮึด มันเอาก๊อกไหนไม่รู้ สอรี่จริง
กับข้าวไหม
เล่นกูแล้วครับ
อันใหญ่ข้าวอันใหญ่อันใหญ่นั้นนะอันที่เจ้ามันนะโอ้นู่ข้าวนู่อะไรเลย
ไม่ใช่ข้าวใช่ไหม เออ เยอะแยะไหม
ไม่มีอันใหญ่อะ
วันนั้นก็ไปจี้ตักไม่ข้าวอ่ะ
ไอ้แล้วกิโลอ่ะ
สิบห้าโลอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโลหวานนะ
ไม่น่าเข้า
ฮะ
เจ็ดเป็นโลมัน
ไม่ไม่ทัน
ไม่เห็นเห็น
เออเออไม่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 เยอะๆวันนั้น
ใหญ่ๆอยู่
สงมนุษย์ปีอะ
ครับ
แต่มีเบ็ดใหญ่ไหมที่ผมทำก็หาย ทำเบ็ดเดียว
ทำเป็นมันปลาไม่ทัน
ไม่มี
ขึ้นมาลูก
ติดมาเบ็ด
ยอมได้แล้ว
โผล่แล้วโผล่แล้วใช่ไหมโผล่แล้ววิ่ง ไม่เห็นตัว
ยังครับพี่
แรงขนมปังเลย
อือหือ ขันลันพี่ภูมิครับ
นี่ต้องจัดแล้วใช่ไหม
โอ้โหพี่ไม่ยอมเลยว่ะ ไปอีกแล้วพี่ มันเจ็บไอ้นี่ไงตะขอว่ะ
โดนก็หนึ่งจึ๊กเจอ
ครับ เมื่อกี้จะยอมแล้วนี่ มันจะหมดอยู่แล้ว ขึ้นมาเลย เอาไว้ มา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 
ใช่ไหม ดีนิดหน่อย
ที่ก็ยศครับ
นะส่วนกลางนะ อยู่นั้นผมก็ไปจี้แบบนี้เมื่อเลยพวกไหลตรง
เออ
เล่ที่เป็นกันกันนี่เล่ผม ผมไม่นึกว่าเป็นกันโต้อันนี้เล่ที่เล่เล่หลง
วิ่งไปเยอะเลยเมื่อกี้
เล่กัน
เยอะพี่ เอาดูนะดูดูมาแล้วมาแล้วพี่
โอ้แล้วโผล่แล้วขาวแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วขาวๆแล้ว หมดได้แล้ว เชิญผู้ปกครองนิดเดียว เล่นปูมาเลย
หนักโลดเลยนะโลดเลยนะ
เล่นปูมาเลย ผู้ปกครองไม่ว่างเอาปูมา
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยพี่ เห็นไหม ถึงช็อกแล้วพี่ อยู่ไหมพี่ไม่อยู่ มันไปอีกแล้ว โอ้โหไม่เอาขึ้นครับ หนังชีวิตกัน
เจ๊มันแข็งด้วย
โอ้ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
มึงนึกหมายไม่ออก
อย่ายอมครับ เดี๋ยว อยู่ไหมไม่อยู่ครับ
ของมัน
ไอ้นั่นติดอยู่พี่ตะขอ ตะขอติดตัวอยู่อะตะขอที่มันหลุดออกไปเมื่อกี้
ฝาก
มันมีด้ามด้วยครับ
ได้เจ็บ
อะไรนะ
ทำไมเวลาถอยหลังเวลาเขาเกี่ยวมีระวังไอ้น้ำมันด้วยนะ
อ๋อไม่ให้เกี่ยวติดก่อนมัน ค่อยโดด กดน้ำเลย
พี่พี่จับอนุเลยจับจับขออนุเลยพี่ถึงไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ ขอบคุณครับพี่เคย
ไม่จับจับขอไอ้ จับจับจับปลา
พี่ระวังพี่พี่ระวังพี่ระวังหางมัน
โอ้โห
หางมันพี่หางมัน
โอ้โห พี่ต้าเออพี่ต้า
หางมัน
ว่า
เออ
หางมันหางมัน
ตังแล้วพี่ต้าเออ
พี่ระวังหางมัน
เจ็บตรงไหนอะจิ๊ก
หลุดแล้วพี่ติดปีกมัน
อ๋อจิ๊กติดปีกเหรอ
สิบกว่าโลอ่ะ
เอาเอาเอาลุกมา เอาเอาเอา
บินเลยบินเลย
ยังนะยังนะ
พี่ต้ามาทำอะไรตกอังเกยหรือเปล่านี่
ผมมัน
ปลามาตกอังก้อยไป
เออ
ตัดตัดทางก่อน เชี่ยว
หมดเลยครับหมดครับ
ระวังระวังเดี๋ยวมันจะบาดโน่โน่โน่หมดหลอดโน่โน่โน่
โหพันเลย ไงเนี่ย
ไม่เพียงเลย
sorry จิ๊ก sorry จิ๊กเล่นกูแล้ว ไม่เล่นเบนเลย
เดี๋ยวหมด
โอ้ย เชิญผู้ปกครองอังเกยครับ
ที่ถ่ายรูปป่ะ
ได้ได้ลูกพี่แต่ว่าจับยังไงพี่พี่หักไอ้เงี้ยงให้ผมก่อนได้ไหมเสียวครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
โอ้โหไม่เคยได้ครับ
เห็นจิ๊กกันนะ
เดี๋ยวกินเจี๊ย เว้ย
ประเด็นต้องหน้ามันเนียง
อาการตอน
ถ่ายไงวะ
อีนั่น
พี่ออสรบกวนเนี่ยพี่
เล็ก ยังไงเล็กอีกอันนึง
มันต้องถือไงวะพี่
จับจับ นี่หนีบลูกตา
จืด
จากตรงนี้นะ
โอ้โหโอ้โห พี่เอาให้มันตายก่อนไหม
ไม่เป็นไรนะ
มาจับจับมาพวกอย่างเดียวเลยได้ลองลองดู
พี่
ครับ
ได้ระวังเงียงมันอย่างคมอยู่ตีนะ
เอาเคยได้รู้เปล่า
ระวังเงียงนะ
ได้ช่างผาเปล่าพี่คิดใช่ไหม
เอาเอาเอางี้พี่พี่วางบนนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมไม่ต้องยกดีกว่าวะ ผมจับหางมัน ได้นะ
เอามีช่างภาพเนี่ยไม่เป็นไร
กี่โลวะเนี่ยพี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ
พี่เห็นนี่นะ โหแม่ง
สิบสี่สิบสี่สิบห้าโลครับ
โอ้โห
ประมาณสิบห้าโล
เอาให้ถ่ายให้ลูกพี่สักรูปไหมลูกพี่ถือ
ครับ
อ่าลูกพี่ถือหน่อย เอามาผมยืนกับลูกพี่ได้ไหมขอสักรูป
หนึ่งสอง
และแต่ก็ยังมีความคมอยู่
สี่
ตีมานักกัน
หนึ่งสอง โอเค
โอเคขอบคุณมากครับพี่
เปิดลังเลยครับเปิดลังเลย